สวัสดีครับ วันนี้เรามาลุ้น ตัด Sunset นะฮะ น่าจะเป็นถ้าไม่ผิดพลาดนะ น่าจะเป็นคลัชแรกของทางเมืองไทยเรานะฮะที่ลุ้น Sunset ตัวเต็มนะครับ คลัชนี้ใช้ตัวเมียเป็น Enchi Het Sunset นะครับ เข้ากับตัวผู้ Enchi Sunset ตัวเต็มนะฮะ ได้ไข่มาทั้งหมด 6 ใบจริงๆตอนแรกเนี่ยมีใบหนึ่งเชื้อนี่แบบอ่อนมากเป็นแค่แบบเส้นเล็กๆเอง แล้วก็ พยายาม หาวิธีจัดการมันจนกระทั่งเส้นเลือดมันค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มนะครับ ผมอยากจะฝากนิดนึงคือ ปีนี้มีทำ Sunset นอกจากคลัชนี้แล้วก็ยังมีอีกนะครับยังไงฝากเพื่อนๆติดตามดูคือ Sunset เนี่ย ยีนของมันเนี่ยมาแรง นะครับมาสักพักหนึ่งละแล้วก็ในเรื่องของราคาก็ยังไม่ตกนะฮะแต่ว่า morph ที่ combo ที่ทำให้ Sunset ออกมาดูแล้วว้าวเหมือนพวก DG Cloud หรือว่า Pied เนี่ยยังเห็นไม่มากนักนะฮะปีนี้ผมมีโปรเจกต์ทำเอาไว้ยังไงฝากเพื่อนๆติดตามดูว่าผมทำ combo อะไรที่เป็น Het Sunset เพื่อที่จะมาพัฒนาทำให้ Sunset ออกมาดูว้าวให้ได้นะครับผมวันนี้เราจะมาอัปเดตคลัชของ Sunset กัน ก็ สวยยันโตนะครับนี่ตัวนี้เป็นตัวผู้ โพรเวนและเป็นพ่อของคลัชนี้ตัวนี้เป็น Enchi Sunset นะครับ สียังดีมากๆอยู่เลยไม่มี drop เลยครับสีไม่มี drop เลย ก็ยังส้มแล้วผมคิดว่ามันน่าจะเหมือนกับมันจะส้มขึ้นด้วย ตัวนี้ Enchi Sunset นะครับ ตัวผู้น้ำหนักก็น่าสักประมาณ 1,200 1,300 นะฮะ เดี๋ยวดูกันว่าปีนี้เขาทำให้ลูกๆ morph อะไรกันบ้างนะครับ ดูกัน โอเค วันนี้เราจะมาแนะนำ Sunset นะครับ ตัวอื่นไว้ก่อน ได้ตัวเต็ม Sunset มา3ตัวนะครับตัวนี้เป็น Sunset Sunset เดี่ยวๆเลย นะ Sunset เนี่ย จุดเด่นของเขาก็คือสีนะครับคือก็ เหมือนพระอาทิตย์ตก สีจะออกแบบ ส้มๆปนแดง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็สวยดีครับ ตัวแรกเป็นเพศ ผู้ครับ นะฮะ ก็ส้มยันหางเลยครับ เพศผู้ ไว้ต่อยอด เข้าเอา combo พวกโคดอม dominant อะไรใส่เข้าไปก็สวยงามหมดนะครับ ถ้าเกิดให้แนะนำก็ใส่เป็นพวก Enchi ใส่พวก YB ใส่ Leopard ใส่อะไรที่ ทำให้ สีมันดูจัดจ้านขึ้นมานะฮะ เพราะว่าในส่วนของ pattern เขาค่อนข้างที่จะแข็งพอสมควรเท่าที่ดูๆนะครับ แต่ส่วนตัวที่ผมชอบเนี่ย คือใส่กับ CG นะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในโปรเจกต์อยู่ ถ้าใส่กับ CG ผมว่าต้องสวยมากๆเลย ยิ่งถ้าเกิดเป็นพวก CG Enchi CG Leopard อะไรพวกนั้นนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ในอนาคตมาดูกัน ตัวนี้เป็น 1.0 Sunset นะครับ โอเค ตัวนี้ ผม คิดว่าเป็น Enchi Sunset นะครับ Possible Super Enchi ด้วย คือ Enchi อ่ะแน่นอนนะครับ แต่จะเป็น Super Enchi หรือเปล่าตัวนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ต่ำๆก็คือ Enchi ถ้าเกิดว่าตัวจริงเนี่ยเราจะเห็น head stamp เขาเนี่ยเป็น arrow เลย แต่ไม่แน่ใจว่ากล้องจะถ่ายได้เห็นหรือเปล่า มันจางๆ แต่เรามองเข้าไปเห็นได้เลยว่ามันเป็นลักษณะเหมือน Super Enchi ครับ แล้วก็ข้างตัวเนี่ย คือสีออกส้มจัดมาก จัดกว่าตัวพ่อเขาตอนเด็กๆที่เป็น Enchi Sunset นะครับ และในส่วนของ pattern ของเขาเนี่ยเขา reduce มากกว่าตัวพ่อเขา นะครับ แต่เราจะตีเป็น Enchi Sunset นะครับ ลองดู ตัวนี้ก็จะส้มกว่าตัวที่เป็น Regular Sunset มากนะครับ ยันหางเลย ถ้าใส่ YB เข้าไปผมว่าน่าจะสวยมาก เพราะว่ามันก็จะมีแกรนิตขึ้นตรงนี้มี flame ขึ้นมาอีก นะครับ อันดับต่อไปแล้วกันนะฮะสำหรับการใส่ YB หรือว่าใส่ combo อื่น ดูเพศก่อน เพศเมียนะครับ Enchi Sunset Pos Super Enchi เพศเมีย ส่วนตัวนี้ผม ค่อนข้างมั่นใจว่าเป็น Super Enchi Sunset นะครับเพราะว่า มันส้มกว่าตัวที่เป็น Enchi เมื่อกี้ พอสมควรเลยแล้วก็หัวเนี่ยจะชัดกว่าที่เป็น Het Stamp ของ Arrow ค่อนข้างที่จะดำกว่าคือคล้ำน้ำตาลมากกว่าแล้วก็บีบมากกว่า ข้างตัวนี้คือส้มกว่ากันเยอะ ตัวนี้ผมเลยคิดว่าเป็น Super Enchi Sunset ครับ เพศ นะฮะส้มมาก คือเขาโตกว่านี้ฮะเขาก็จะส้มกว่านี้ แล้วมันก็จะหยุดอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะคงสีนั้นไว้เพศเมีย ก็จะเป็น Sunset นะฮะตัวหนึ่งที่เป็นเพศผู้แล้วก็อีก2ตัวเป็น Enchi Sunset กับ Super Enchi Sunset ที่เป็นเพศเมีย ครับแล้วก็ ที่เหลือก็จะเป็น 100% Het ทั้งหมดนะฮะก็จะมีทั้ง Enchi ด้วย แล้วก็Super Enchi ด้วยนะครับยังไงเดี๋ยว คอย ฝากเพื่อนๆอัปเดตใน list เราอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ